สวัสดีครับ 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 รีบมารีวิวเลยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน ตัวนี้ของพี่สำเนียงนะครับ ของพี่สำเนียง โทรมาเมื่ออาทิตย์ก่อนตอนที่ผมไปเที่ยวอยู่นะครับ แล้วก็ บอกกับพี่เขาว่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาทำให้นะครับ มีตัวหนึ่ง TL20 ตัวนี้เป็น TL201 นะครับ เป็นมิตซูบิชินะฮะ มิตซูลานเบานะฮะ มันติดง่ายไปอ่ะ เป็นโช้คออโต้นะฮะ โช้คออโต้ เวลาใช้แยกน้ำมันดันให้มันค้างนะ เวลาพี่กำคันเร่งมันจะดีดกลับเห็นไหม นี่ แต่เวลาเครื่องร้อนแล้วไม่ต้องใช้โช้คนะ และแนะนำนะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยควรจะใช้คันเร่งช่วยนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะ มันมีนะหลายตัวที่ มันมีหลายตัวนะที่ อยู่ที่ร้านเนี่ยสตาร์ทอย่างเงี้ยแต่ไปอยู่กับลูกค้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องใช้คันเร่งช่วยนะครับ ใช้คันเร่งช่วย ตัวนี้เดิมมันไม่มีแฮนด์มาเราก็เติมแฮนด์ให้ใหม่ แฮนด์ใหม่คันเร่งใหม่ นะครับ หางยังสวยอยู่เลยนะครับ หางยังสวยนะฮะ ตัวนี้บอกตรงเลยว่าขายถูกนะครับ เพราะว่าสีสันมันอาจจะไม่ สวยเท่าที่ควร แต่ข้างในอ่ะใหม่แน่นอน นะครับ เพราะว่าเราทำให้ใหม่หมดแล้ว นะครับ สีสันมันอาจจะเห็นไหมฮะ TL201 DD นี่ นะครับ แต่ว่าภายในเราบริการให้ใหม่หมดแล้วนะก็มันเป็นธรรมชาติของมือสองนะครับ มันไม่แตกไม่หักก็ถือว่าโอเคแล้วผมว่านะ บางทีสีมันอาจจะซีดบ้างหมองบ้างอะไรเงี้ย มันก็นิดหน่อยเอง แต่ผมลดไปเยอะนะ ตัวนี้ผมขายอยู่ 3,000 เองนะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่า TL20 ตัดง่าย น้ำหนักเบานะครับ เนี่ยเป็นที่นิยมกันก็คือประมาณ 4 กิโลนะครับ บางย่าให้ญี่ปุ่นไป เดี๋ยวมีสายสะพายกับใบมีดไปให้นะครับพี่นะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่ ติดตามกันแล้วก็โทรมาสั่งซื้อเลย ส่งรูปกันยากด้วย <laughs> เราก็เลยว่าโอเคพี่งั้น ถ้าพี่เชื่อใจเราอ่ะ เดี๋ยวเราแพ็คส่งให้เลย แล้วผมจะเอาวิดีโอนี้แปะไว้ใน YouTube ให้พี่ดูตามหลังแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมีใบมีดสายสะพายขึ้นไปด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวจะแพ็คขึ้นรถเลย แล้วเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันนะครับพี่นะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ทำคลิป ดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ ไปชมภาพนิ่งกันครับ สวัสดีครับ